สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องยุคโควิดนะครับ ก็เจอกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โพใหญ่ครับมื้อนี้ก็เอาเพนียดนะครับนี่ครับเพนียดที่แพ็คแล้วที่สิส่งมื้อนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็ส่งไปหลายหม่องก็มีชาน อันนี้ชานหักสองด้านนะครับส่งไปไสนี่ ส่งไปนครปฐมนะครับอันนี้ชานเดียวไปสมุทรปราการส้าวเปล่า ตัวนี้ไปไสใดนี่สุพรรณ เงินบ่ จังหวัดสระบุรี ตัวนี้เป็นเทน อันนี้ไปไสนี่ ชลบุรีนะครับตัวนี้ไปนครราชสีมาโคราชอันนี้ไปสงขลา อันนี้ไปอุบลอันนี้ไปเพชรบูรณ์นะครับสำหรับมื้อนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งคูสองคูสามคูเจ็ดอันกับส้าวอันหนึ่งนะครับ พวกนี้สิบวกส้าวด้วยครับส้าวสิอยู่ข้างในนี่เนี่ยพวกนี้สีส้าวสิอยู่ข้างในนะครับ อันนี้คือการแพ็คของพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายฉีโพใหญ่นะครับ สำหรับลูกค้าพ่อใหญ่อ้วนนะครับเด้อทุกคนก็ให้ระวังตัวด้วยครับเด้อช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็ให้ดูแลตัวเองบ่ต้องออกไปไสแล้วครับต่อนกก็ไปในป่าครับไปผู้เดียวกับพ่อบ่ต้องไป เป็นหมู่เป็นฝูงดอกนะครับอันตรายนะครับก็ให้ช่วยให้ดูแลตัวเองก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ สิส่งมื้อนี้ครับ แพ็คเรียบร้อยนะครับแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เบิ่งบักทางหลวงพ่อใหญ่อ้วนนะ ปุ่นเบิ่งครับเบิ่งบักทางหลวงมันทายขนเนี่ยครับขนเต็มเลย ปุ่นครับขนเต็มเลยอ่ะหลวงอ่ะลูกอ่ะ เร็วเร็วหลวงเร็ว นี่ครับมันทายขนครับขนเต็มเลยเบิ่งเนี่ย
ไอ้หลวงขี้เกียจ
เต็มเลยบ่ว่าขนหางขนปีกครับดำปื้อเลยขนมันเห็นบ่ครับ เนี่ยนกเก่งการขนมันสีดำๆจังซี่แหละครับ นี่ครับเพียบเลยนี่ ถึงทายขนแล้วนะครับพญาอ้วนมีหนูด้วยครับ เบิ่งหนูจักหน่อย นี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ครับเห็นบ่พี่น้อง ตัวหนึ่งมันหนูหนูมันออกมาเห็นอยู่นะ หนูแผงหนูพุกหนูแผงนี่แหละครับซื้อมาสองตัว กำลังสิกำลังสิออกลูกมั้งดูเบิ่งท่าทางแล้วนะครับ เห็นบ่พี่น้องมันอยู่ข้างในเนาะมันก็บ่ค่อยเห็นเท่าใด มันมืด นะครับ นี่แหละครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายฉีโผใหญ่ อันนี้ที่สิส่งมื้อนี้ครับตั้งใดก็ให้ดูแลตัวเองด้วยครับเด้อยุคโควิดก็ให้ดูแลตัวเอง บ่จำเป็นก็บ่ต้องไปไสหรอกครับบ่ว่าสิไปหันไปนี่ก็บ่ต้องไปครับอดเอาอดเอาจักหน่อย ประมาณเดือนสองเดือนนี่คือสิหายไปอยู่ดอกนะครับก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากโควิดด้วยครับเด้อเจอกันใหม่กับพ่อใหญ่อ้วนสวัสดีครับ